สวัสดีครับ FC ที่น่ารักอยู่ทางบ้านนะครับ นี่ น้ำคลอง
บ้านผมนะ คลองน้ำเลยสิ ตักผ่านหน้าบ้าน เปิดเข้าทุ่งนาสบาย หายห่วงนะครับ มันอุดมสมบูรณ์นะ
วันนี้เราก็รอกินขนมกับพี่ไทโซ
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่ได้แล้ว พอแล้ว
อ้าว
นึกว่าจะเลี้ยงทุกวัน
โอ้
ถึงกับบอกพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ผู้บ่าวไทโส้
ไม่เอาอีกเหรอ
พอแล้วเนี่ย ไอ้จี้ ไอ้จี้มันยอมใช้ต้องหักตรงนี้เลย
อ๋อ ต้องหักเอาเหรอ
เออ
นี่
มา นี่ไม่ยอมใช้เลย หักเข้าแบบนี้เลยเหรอ
เต็มกระเป๋าแต่ไม่เคยซื้อ เซ็น
เซ็น
อะไรของพี่เนี่ย
เซ็นตลอด ร้านนี้จนจะเจ๊งแล้ว
เดี๋ยวจะถามก่อน ถามพี่ไทโซ่ ถามไทโซ่ก่อน เซ็นวันละกี่บาทที่ร้านค้า
มียาแก้ไอไหมพี่
อย่าให้เอามา เอามาไปเซ็นแหละ
วันละกี่
มันไม่จำกัดอะ
ไม่จำกัดเออ
เออ
พี่อยากเอาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
หยิบมาเลย เด็กเครือข่ายไง
เอาเด็กในเครือข่าย โอ้แจ๋ว
เด็กในเครือข่าย
เออ
ถ้าเป็นหนู หนูลาออกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
เออ
ดู
เซ็น
FC กิน
เซ็นแล้วเซ็นอีก
อย่าว่านะ
ไม่จำกัด
ขนมนี่จะเซ็นอีกวันนี้นะ
เซ็นเลย
เซ็นอีกเออ
เออ
เซ็น ลงบัญชียาวหรือยังบัญชีน่ะ
ยิงหมดแล้ว
ว้าว
วันหน้านะ ร้านช่างเอกเจ๊งแน่นอน
ลงหน้าใหม่
อ๋อ บัญชีเขาเต็มหน้าหนึ่งแล้วจะลงหน้าใหม่แล้ว
25 บาทเนี่ยเป็น
น่าสงสารเนาะ น่าสงสารหมาเนาะ หมาไม่ได้กินด้วย
อ้าว
เนี่ย มันพอเซ็นนี่หรอกกินไม่ถึงครึ่งนะ
แล้วก็ให้แบ่งหมา
เออแบ่งหมาด้วย ผมเป็นคนใจดีไง
โอ้ แต่ไม่ทักเมื่อกี้หมดแล้วเนี่ย
คิดว่าจะอ้ำเข้าปากซะแล้ว
บ้าไป ไอ้กี้ ไอ้กี้
ไปส่งลูก
โอ้ มีลูกอย่างนี้ลำบากครับผมมีลูก
เอา
เราไม่เหมือนตัวเองด้วยล่ะ ไม่มีลูก
ไม่มีเมีย มีลูกไปไหนก็ไป
อย่าว่า อย่าว่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโดน
เอาไปปิ้งไหม มันก็กัดกันหมากับแมวน่ะ รถเขาติดเหรอ
ได้อยู่ เดิน
รถมันติดคักๆ กว่านี้นี่ เขาก็จอดกันหลายเหลือเกิน
ดูนาเขาครับ นะครับ FC ข้าวสวยนะครับ FC มาแล้วครับ ผู้บ่าวเอกกี้ เนี่ย ถ่ายคลิปมาด้วย นู่น มาแล้ว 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 สวัสดีครับ
ไปพี่น้อง เว้ากันคือกันเด้ เว้าคือกัน
เรื่อง
แบกน้ำมาไว้บ้านกกตูมให้แหน่
สูบไปหมดเลย
อยากได้คลองน้ำคือนี่แหม
มากเลยแม่นบ่
แม่น ปีเฮ็ดนาปีละสามเทื่อ
แม่นครับ เฮ็ดสองเทื่อ
จากที่ไม่เคยได้ขายข้าว มันก็สิได้ขายข้าว
เหรอ อย่าทำเลย
ทำ
ทำยางนั่นแหละดีแล้วล่ะ
มันตากฝนทำยาง
ออกแล้วบ่นี่ ไปแล้วบ่นี่
ไปแล้ว
ไปหม่องใดนี่
ไปบ้านยายพร
โนนสะอาดเหรอ
เออ ไปสำรวจแป๊บเดียวแล้วก็มา
โอเค โอเค ไปอย่างนี้เลยได้ไหมนี่
ได้
เพราะว่ายังไม่ได้ลงไม้ลงมือทำงานเนาะ
ให้ไปเถอะ เดี๋ยวผู้บ่าวรถเก๋งป้ายแดงเพิ่นสิมาแล้ว
ที่เนี่ย เฮาสิเฮ็ดเฮือนเนี่ยได้บ่ บ่ได้ ส่ำนั้นเลยก็
โอเค โอเค งั้นไป ไป
ไป ไป ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ไป ขึ้นรถ
ไปพร้อมแล้วพี่น้อง
อย่าลีลา อย่าเยาะๆ
อันเอื้อย ผู้บ่าวรถเก๋งป้ายแดงมาน่ะ คุยดีๆ เด้อ เด้อ พอไปเพิ่นก็ไป
ดูนะ
อย่านะ เดี๋ยวสิซีเขาให้เขาพอนะ
ขู่ไว้แล้ว ขู่ไว้แล้ว นี่
ตรงนี้เอาน้ำแข็ง
เกือบลืมน้ำแข็ง
รักเปล่าเนี่ย
โดนแทงเข่า อย่านะ สิ มีเข่าให้พร้อมนะ โอ้ย น่าสงสารเนาะ ล้างหมูด้วยได้เพิ่น พี่น้อง เราก็ไปกันนะคะ
ก็หิด เนี่ย กำลังขึ้นรถนะครับ ยังไม่จบคลิปเลย จบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดีแล้ว
ได้ 5 นาที 5 นาที เอา 5 นาทีละ
ใช่ โดด